I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night.
But it's
โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผม กันอีกเช่นเคยอยู่กับเกมในตำนานของเรานะ ก็เกมนี้ก็มีนามว่า Tower Toilet Tower Defense นั่นแหละนะครับ ก็คลิปนี้นะผมก็มีเงินประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะทำการสุ่มเกลือกับโชคดีกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมบอกตามตรงว่าคือแบบ ผมกะจะสุ่มซะหน่อยนะ เพราะว่า เพราะอะไรเขาว่าผมจะเปิดดูว่าดูนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ระหว่างตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวสี สีอะไรนะ <laughs> ก็คือสีม่วงแหละครับ ก็ระดับโอกาสหาได้นะก็มี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ซึ่งเราจะได้ตัวอะไรนั้น เดี๋ยวไปเชิญรับชมได้เลยครับ ผมจะทำการเนี่ยสุ่มทั้งหมดเลยนะครับ โอ้แล้วโอกาสเราอาจจะได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ไททันซิลิมาเนาะ อืม มา โอเค ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลามันยังไม่ไอ้นี่เลย มา เรามาเสี่ยงโชคกันดีกว่านะครับ ไปเลยครับ พร้อมกันหรือยังท่านผู้ชม สาม สอง หนึ่ง เปิดเลยครับ โอ้โห รอบแรกแม่งเกลือ แต่รอบหลังไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ มา โอ้โห อันนี้ก็เกลืออีกแล้ว What the fuck ได้ Legendary ตัวนี้มาแค่หนึ่งตัว มาเปิดใหม่รอบนึง เอาไม่ขึ้นอีก เอา เอาไม่ขึ้น อะไรครับเนี่ย ไม่ขึ้นเฉย เอา เปิดใหม่อีกรอบนึง ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ Legendary อีกแล้ว โอ้โห คือมึงได้ซ้ำเกินอ่ะ โอ้ ได้ mythical มาครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ โอเค ได้มาหนึ่งตัว มาเรามาเปิดอีกรอบนึงนะครับ ดูดีว่าเราจะได้ตัวอะไร ฮะ ปิดนะ มาเลยครับ ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ยากหน่อยนะครับ มา เรามาเสี่ยงโชคพร้อมกันนะ ไม่เป็นไรครับ ผมหาเหรียญใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่แคร์หรอกนะครับ ผมเปิดใหม่ได้อยู่แล้วไง ผมหาใหม่ก็ได้นะ ถึงแม้จะเปิดมาก็จะได้แบบนี้นะ โอเค เปิดเลยครับ โอ้โห คือมันจะเค็มไปไหมเกมนี้ ไอ้รอบแรกก็ได้แล้วนะ ตัว ตัวอะไรนะ น่าจะเป็นตัวไททันซีลิมานะ โอเค ผมได้มาแล้ว ก็เปิดอีกรอบนึง ก็เปิดอีกรอบนึง ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ป่าเปิดให้หมดเลยนะครับโอ้โหพี่ไม่เก็บบ้างไงเนี่ยใช่บทสุ่มให้หมดเลย มาเลยครับ ได้มาตัวสีแดงนะครับไททันซีเลม่าเนาะ มาไททันโอกาสออกมันยากจริงนะไททันอัปเกรดอะนะผมเปิดมากี่รอบก็ยังไม่ออกเลยนะครับมันออกยากจริงนะเนี่ย ใช่คุณก็ลองเปิดไปเรื่อยๆนะครับ มาเอาอีกรอบนึงดูดีจะได้เปล่า มาดิ เอา มามาเปิดอีกรอบนึงเปิดอีกรอบนึง ผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับ โอเคเปิดให้หมดเลย สุ่มเกลือกับโชคดีใครจะได้กว่ากันนะครับ ป่ะ ผมเปิดไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเค ออกแล้วเข้าใหม่นะครับมันจะบั๊กอย่างเนี้ย
เสียบเข้าไปมานั้นมันหลุด
มาสุ่มอีกรอบนึง
น้ำนั่น
คือมันมีตัวซ้ำไปไหม นะครับโอเคแล้วก็สุ่มอีกรอบนึง ปุ๊บแล้วก็ออก โอเคแล้วก็ออกอีกรอบนึง ด้วยงบประมาณสามหมื่นเลยทีเดียวนะครับโอ้โหดูดิจะได้ตัวอะไรบ้างก็น่าจะได้ตัวสีแดงไปแล้วแค่หนึ่งตัวนะ โอเคแล้วก็เปิดอีกรอบนึง ปุ๊บ ได้ตัวสี สีทองอีกแล้ว แล้วก็โอ้โห แล้วก็เปิดอีกรอบนึงปุ๊บ อ่าฮะ แล้วก็เปิดอีกรอบนึง นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ มา ผมลืมขาย tower ตัวกากๆไปว่ะโอเคเปิดอีกรอบนึง อีสุดท้ายแล้วนะครับ legendary อีกแล้วโอ้โห ตัวสีม่วงมันแทบไม่ได้ออกเลยเอาง่ายครับ มาเอาเปิดให้หมดเลย ฟุบเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย โอเคนะครับมาเปิดให้หมดเลยโอเคเปิดหมดแล้ว โอเคนะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะหลังที่ผมแบบเปิดเสร็จแล้วเนี่ยคือผมได้ไอ้ตัวนี้มานะ
เอ๊ะมากินยา
ซึ่งโอกาสที่มันออกเนี่ย
มากินยามากินยา
คือมันเป็นตัวนี่ไงเนี่ยมันเป็นตัวแบบ เอาเกมเป็นอะไรเนี่ย เน็ตหลุดอีก โอเคนะผมก็ได้ทำการเปิดมาก็ต้องขออภัยที่เน็ตหลุดด้วยเนาะ ผมก็เปิดมาก็ได้ตัวซีรีมาแมนนะไททันแค่หนึ่งตัว แล้วก็ตัว ก็น่าจะเป็นตัว legendary ประมาณสามตัวเลยทีเดียวนะที่ผมเปิดได้ก็รวมเป็นหกตัวเนาะ ใช่ครับแล้วมีคนถามว่าแล้วพี่ได้ตัวนี้มาจากไหนครับใช่ไอตัวนี้ชื่อเอฟลันเชอร์แคมเมล่าแมนนะผมบอกตามตรงคือมันเปิดได้โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเปิดจาก ตรงอีเวนต์ อี เอฟ นั่นเองนะแต่ที่คุณจะได้เนี่ยบางไม่แน่อาจจะออกแค่ตัวนี้ epic นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ Legendary ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมเปิดแค่กล่องเดียวก็ได้เลยนะ กับตัว สองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตัวสีม่วงผมไม่ได้นะ มันมีโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงแม้จะปรับให้มันออกง่ายขึ้นนะ แต่มันก็ไม่เห็นจะง่ายขึ้นเลย มันก็ต้องใช้ดวงเปิดดีครับ มันก็เหมือนให้อารมณ์เหมือนเราไปเปิดไอตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะไอตัวนะผมไม่ได้นะ Titan Titan Upgrade ที วี Man นั่นเองนะ โอเค ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ โอเค ผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้เนาะผมไปแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกคือผมเล่นเน็ตในร้านเบอร์เกอร์นะ ไปแล้วสวัสดีครับ
We got millions of reasons to let it all go.